จะมากันประมาณ 10 คนทำวีซ่านะครับ แต่ว่าผ่านกันแค่ 3 คนนี่ครับ เราเจอรถของเราแล้ว เดี๋ยวผมเช็ครถก่อนนะครับ ว่ามีรอยไหมเฮ้ยแล้วมันมีตั้ง 3 คันเร่งอะอ๋อมันเกียร์ธรรมดาเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยจริงดิ
จริง ค่าสมัคร380 บาทได้เงินมา 120เฮ้ย 380 ยูโร
บาทเหรอครับ โอเคครับ
โอเค sorry
เดี๋ยวกินร้านกาแฟร้านอะไรอาหารต่อจากนี้ต้องเอาเหรียญมาใช้
อ่ะ วันนี้เรากำลัง อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะออกเดินทางไปที่ประเทศโปแลนด์ครับ
ต้องไปลงมิวนิกก่อน
ไปแข่งเจ็ตสกีนะครับ World Series สนามที่ 1 นะครับ ที่โปแลนด์นะครับ โดยสายการบินลูฟทันซ่าสนามนี้สนามแรกนะครับ ลงรุ่น Pro Am Endurance กับ 1,100 นะครับ ก็คือจะมากันประมาณ 10 คนทำวีซ่านะครับ แต่ว่าผ่านกันแค่ 3 คน ก็คือผมพ่อแล้วก็พี่ต้นอีกคนหนึ่งต้องยกเรือกันเอง เป็นพ่อด้วยผู้จัดการทีมด้วย
ปล่อย
แล้วก็ต้องปล่อยตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินมิวนิกเป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 11 ชั่วโมง โล่งมากตอนนี้ มันแบบว่าเงียบสุดๆ มันไม่มีอะไรเลยพี่ทั้งกลับ
ไม่มี
นี่ก็ เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัว ไป
เฮ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อทีมก่อน
ขึ้นเครื่องโปแลนด์ เมื่อกี้พี่ต้นเกือบโดนส่งกลับประเทศนะครับ เพราะว่า
ต่างด้าว
ไม่รู้ว่าทำอะไร แล้วหน้าพี่ต้นก็น่าสงสัยมากตอบคำถามไม่ถูก
เสื้อทีมก็ไม่
ใช่เสื้อทีมก็ไม่ใส่นะครับนี่เราใส่เสื้อทีมวันนี้ก็เดินอยู่สนามบินมิวนิก
ใส่
เตรียมตัวที่จะไปโปแลนด์ต่อ ไปดูแว่นกันแดดกันหน่อย
ประเทศไทยเลย
เรียบร้อยครับ
โดนมาแล้วครับ
มาแล้วครับหนึ่งอย่างครับสวัสดีครับเมื่อกี้ได้อะไรมาครับ
ได้ที่แปลง หัวปลั๊กไฟครับ
สำหรับคนที่จะมาโปแลนด์มาแข่งโปแลนด์ต้องทำไงบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้างจริงๆแล้ว
เตรียมอะไรบ้างเหรอ
เรื่องชาร์จแบต
ที่ชาร์จแบต
นี่ไงปลั๊กอันนี้ไง
นี่หัวอันนี้คือหัวของเยอรมัน
โปแลนด์ด้วยเหมือนกัน
โปแลนด์
จะเป็นใส่รูกลมๆ
2 รู
สองรูแล้วก็
แปลง
ถ้าเราเอาของเรามาก็ต้องเสียซื้อแบบนี้ใส่
แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเลยคนไทยจะได้ไม่ลำบากวันหลัง
ไปทำอย่างนั้นนะครับ อันละตั้ง14 ยูโร
500 บาทอ่ะ
อันละ500-600นะครับ
แค่หัวปลาการเดียวอ่ะ ซื้อ 3หัวโดนไป
ตอนนี้ก็
1,500 เอง
รอขึ้นเครื่องยังไม่รู้เลยว่าเกตไหน เกตจะไม่ออก เกตจะออกตอน 10 โมงนะ แย่แล้วพวกเรา แล้วตอนนี้เราก็ถึงเมือง กาดัสแล้วเย่ <laughs> ถึงกาดัสแล้วครับ ก็สนามบินนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ แบบ มีช่องกระเป๋า4ช่องเอง แล้วก็ เดินลงมาจากเครื่องก็ถึงที่เอากระเป๋าเลย ก็น่าจะพอๆกับ
ภูเก็ต
ไม่ถึงเล็กกว่า
เล็กกว่าเหรอ
นี่น่าจะไซส์ประมาณขอนแก่น เครื่องบินก็ประมาณสัก100ที่นั่งได้ ไม่ใหญ่ นี่เราลงมาได้กระเป๋าเสร็จแล้วก็ มารับรถที่เช่านะครับ แล้วได้กุญแจรถมาเป็นรถยี่ห้อ Volkswagen กำลังเดินทางไปที่รถเหมือนกันนะครับ
ได้ตังค์มาเพียบเลย
นี่กุญแจให้กุญแจมาแล้ว
สนามแข่งก่อนดีกว่าไกลไหม
แล้วก็ แลกเงินมาแล้วด้วย เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าที่นี่ห้ามใช้เงิน
ใช่
ยูโร ต้องใช้เงินโพลีนเท่านั้น
แรกที่นี่โดนโกงราคาโคตรโคตร
ก็เลย แลกเงินไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ทำการซื้อซิม ที่นี่ไปแล้ว เป็นเงินเท่าไหร่วะ15 เหรียญ15 โปลีน ประมาณคูณ8เข้าไป120 บาท อันนี้เราหิวมากนะครับ ที่ไทยก็ประมาณ6 โมง
ท้องหิวแล้ว
มาที่นี่ก็ประมาณ บ่ายโมง40 สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือร้านอาหารก่อนเลย
ร้านไหนก็ได้
<laughs> อะไรก็ได้ครับ
เซเว่นก็ได้
แล้วก็จะได้ไปสนามกันก่อน ไป ดูเรื่องสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ครับ เราเจอรถของเราแล้ว เดี๋ยวผมเช็ครถก่อนนะครับ ว่ามีรอยไหมเฮ้ยมันมีตั้ง3คันเร่งอะอ๋อมันเกียร์ธรรมดาเนี่ย
เอาโอ้ยเฮ้ยจริงดิ
จริง
เริ่มจากเกียร์ธรรมดา
มีคลัตช์ก็ว่าอยู่มันมี3อัน ตอนนี้เรามากินข้าวก่อน แล้วก็ตั้งหลักกันอยู่ที่เมืองกาดาส KFC everywhere จะไปดูกันว่าอาหาร KFC จะเป็นยังไง ซื้อ KFC ยังต้องใช้การ์ดนะฮะ
154
คิดดูเอาเองแล้วกัน
154คูณ8
800 กว่าบาท
800 มื้อนี้ 1,300 1,200
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับนี่ไม่ใช่เลนกี่ครับ ขับรถมา ประมาณ 40 นาทีจาก กาดาสนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแข่งของเราแล้ว มาถึงก็ต้องไป ทำการลงทะเบียนแข่งขันนะครับ ว่าเราสมัครออนไลน์มาเราก็ต้องมาจ่ายตังค์ที่นี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ชายหาดรอบๆนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่ อันนี้เราก็ทำการสมัครนะครับยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ลง2รุ่น
แชมป์
Endurance กับ 1,100 นะครับ ก็ค่า
ความมั่นใจเป็นไงครับ
ก็จะได้อยู่หนาตอนนี้ค่าสมัคร380 บาท ได้เงินมา 120เอ้ย 380 ยูโร
บาทเหรอครับ โอเคครับ
โอเค thank you โค้ชต้นเราก็ พามากินเบียร์อีกแล้วนะฮะ
ขอบคุณมากครับน้อง
ตอนนี้โค้ชต้นก็ล่อเบียร์อีกแล้ว
แค่อะไรกูปะเนี่ย
นะฮะใครจะเป็นนักกีฬากับโค้ชต้นก็ดูให้ดีนะ
จบ
ล่อเบียร์อีกแล้วฮะบ้านได้แล้วรถได้แล้วเรือก็โอเคแล้วสมัครก็ผ่านแล้วตรวจเรือก็ตรวจผ่านแล้วเหลือลงไปแข่งแล้วเนี่ยตรงนี้
เยอะมา3 ใบกินเบียร์หน่อยดิ
กินเบียร์หน่อย นี่เป็นเบียร์โปแลนด์ หลักฐานฮะสำหรับนักกีฬาท่านใดฮะจะมีโค้ชแบบนี้ฮะ คุณคิดผิดแล้ว
รอให้มันได้แชมป์ก่อนครับรอให้มันได้แชมป์
คุณคิดผิดแล้วครับ
รอให้มันได้แชมป์ก่อนนะครับ
These people, you cannot drive around the corner, ride your jet ski. So because of this, everybody who comes from the pits have to hop under the pier.
ครับเมื่อกี้ก็ประชุมนักกีฬานะครับโดย มิสเตอร์ปีเตอร์นะครับก็แจ้งกฎคร่าวๆนะครับว่าแก้ทุ่นตรงไหนการตรวจเรือแข่งเสร็จต้องมาตรวจเรือตรงไหนแปะเบอร์เรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทั่วไปเราก็ต้อง รู้นะครับแล้วก็เขาก็บอกว่า
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ให้ตรงเวลา คือต้องมาก่อนแข่งทุกรุ่น15 นาที เพื่อมา standby จับอันดับการปล่อยตัวแล้วก็ ก่อนเข้า gate ถ้าไม่ทัน15 นาทีก็เขาจะไม่ให้เข้า gate นะครับ ก็ใครจะมาแข่งก็ต้องเตรียมตัว แบบนี้มาเร็วๆตรวจเรือเสร็จแล้วก็วันนี้นะยังต้องมาต้องเข้า meeting ด้วยไม่งั้นเราก็ไม่รู้กฎเขาเป็นยังไง แต่สนามจะแตกต่างกันนิดหน่อย ตอนนี้ก็หนาวมาก เวลาทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มืดเลย กลับไปพักผ่อนดีกว่า
โอ้โมงเย็น
เฮียทุ่มหนึ่งบ้านไหนไฟแดดเขาขนาดนี้เนี่ย
นี่ถ้าว่าเราทุ่มงี้แจ๋วเลยนะ
ทุ่มหนึ่ง
ทำงานได้เยอะเลยเทปูนเนี่ยทั้งวันทั้งคืน
โอ้โห
นี่ครับดูวิสัยทัศน์ครับ
ขวาขวา
ก็จะเทปูนอย่างเดียวเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ เช้าวันศุกร์ ก่อนแข่ง1วันนะครับ เพิ่งตื่นครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมี ไปซ้อมลายสนามนะครับเป็นรุ่นที่5ของวันนะครับจะเริ่มซ้อมรุ่นแรกประมาณ 8:30 น.ครับของเรารุ่นที่5ครับก็ เตรียมตัวครับเดี๋ยว กินข้าว ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนชุด ไป ลงซ้อมกันครับ ก็ เดี๋ยว ทำอะไรเสร็จแล้วไปเจอกันอีกที ครับ ตอนนี้ก็รอซ้อมนะครับมาดู นักแข่งจากประเทศเอสโตเนียสัมภาษณ์กันหน่อย
Fans back at home, please enjoy, watch the races, and let's have.
ดีกว่า น่ารักด้วย ตอนนี้ก็สัมภาษณ์อยู่นะครับว่า
Live streaming because they have a
Okay.
มาจากที่ไหนแข่งรุ่นอะไรรู้สึกยังไงบ้าง
3 days live streaming in a
คนนี้เขาแข่ง
global
เรือยืนนะครับ
broadcast also
รุ่น Pro Ski Women
via Eurosport.
GP ด้วย
Okay, I need to ask, how does it work?
ตัวเต็งแชมป์ โลกปีที่แล้ว
Can we share the link? Ja tere kõik Eesti sõbrad! Teine etapp toimub Prantsusmaal Vichy's, nii et palun jälgige meid seal ka ja ela kaasa!
อ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เรากังวลที่สุดก็เกือบผ่านไปแล้วก็คือเรามารับเรือเขาแล้วนะครับ ก็เป็นทีมคาซ่า5นะครับ จากประเทศฮังการีนี่เบอร์ 5 แล้วเราก็เช่าเรือเขาลำนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเรือกันว่าพอใจแค่ไหนขี่ในรุ่นแข่งทางไกลเนี่ยเราก็อยากให้น้ำมันพอนะครับ ในระยะเวลา 35 นาที ก็เรือลำที่เช่าเป็นรุ่น RXP 300 ปี 2021 นะครับ ก็เป็นตัว body ใหม่แล้ว แล้วก็เลท้องมาแล้วด้วยนะครับ ก็แตกยาก เมื่อกี้ก็ตกลงกันแล้วว่า ถ้าเกิดเรือแตกเรืออุบิเหตุอะไรขึ้นมา เราก็ต้องรับผิดชอบ body เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ยังไม่ได้คุยกันมาเพิ่งมาคุยกันวันนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรือกันหน่อยครับ อันนี้เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมนะครับ แต่ว่าทำมาเป็นstep limited ก็คือจูนไฟล์พิเศษใส่เข้าไปแล้วก็เพิ่มหัวชงหัวฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นรุ่น limited เพราะว่ารุ่นที่เราลงเป็นคลาสเรือ open มันไม่มีปัญหาอะไรทำได้หมดครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว อีกชั่วโมงหนึ่งเราไปดูแข่งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาลองเรือเขานะครับ แล้วก็มีลำนี้ด้วย อันนี้ไฮไลท์ไปดูไฮไลท์กัน อันนี้ลำไฮไลท์เลยก็คือรุ่น O 1100แล้วก็ เช่าเขาเหมือนกันนะครับ เราจะลง 2 รุ่น ไม่งั้นมันก็เบื่อตายมาลงมาถึงโปแลนด์แล้วแข่งรุ่นเดียวอะไรอย่างนี้ลำนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำ 100%อะไรอย่างเงี้ย เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ EX Turbo เครื่อง 1,100 cc เพิ่มเทอร์โบเข้าไป จอโมเทคลำนี้ของแต่งอย่างเดียวก็เป็นล้านแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ขอเช่าเขาเพื่อลองดูถ้าดีเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เขาบอกว่ามี
นี่ฮะ
5 ลำนะ ตอนนี้
เอาไปเช็คที่สมัครแล้ว
ณวันนี้ที่มารายงานตัวแล้ว ส่วนรุ่นเมื่อกี้มี
10
10 ลำแล้วนะครับ แต่ก็คาดว่ามาไม่เกิน5 ลำ 15 ลำอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว เป็นกำลังใจให้ด้วย แต่คลิปนี้ยังไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวแข่งเสร็จก่อนค่อยกลับไปตัดนะครับ นี่ก็ พามาดูขั้นตอนหนึ่งที่นักเจ็ตสกีที่จะมาแข่ง หรือแข่งที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกนะครับ ไม่ควรพลาดก็คือการนำเจ็ตสกีมาตรวจเรียก technical checking นะครับก็คือการตรวจแล้วก็แปะเลขทะเบียนเรือก่อนแข่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะตรวจก่อนวันการแข่งขัน 1-2 วันนะครับแล้วแต่เขาจะนัดกัน เราก็ต้องถามให้ดีนะครับว่าตรวจที่ไหนแล้วก็ต้องเตรียมอะไรมาตรวจบ้างนะครับ อย่างที่นี่ก็จะมีตรวจเรือแล้วก็ตรวจ หมวกกันน็อกตรวจชูชีพที่เป็นอุปกรณ์ safety ของเราอย่างเงี้ยนะครับ ของเราก็ลากมาตรวจ2ลำนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาตรวจก็คือแข่งไม่ได้นะ แล้วก็บางที่เข่งๆนี่ถ้าตรวจไม่ทันก็คือจบเลย คุณก็กลับบ้านเลยก็สำคัญมากเดี๋ยวไปดูกัน ซ้ายก่อน
นี่คือการตรวจเรือนะครับ
เขาก็จะ ติดเครื่องแล้วก็ดับโดยการชักกุญแจออก ถ้าเกิดกุญแจชักกุญแจออกแล้วไม่ดับก็ไม่ผ่านนะครับ
ไหนตอบแทนคนที่สงสัยหน่อยครับกสิดิต
ว่า
ทำไมดึงกุญแจออกแล้วเครื่องถึงยังไม่ดับ
คือถ้าเวลาเราตกน้ำเนี่ย ถ้าเกิด ตัวเราพากุญแจออกเครื่องต้องดับ
ไอ้กุญแจที่นี่ที่หมายถึงนี่คือกุญแจที่ติดข้อมือไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเกิดดึงแล้วไม่ดับเนี่ยก็ตกน้ำไปเรือมันจะวิ่งไปเรื่อยๆอันตราย
ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ครับ
ทุกคนจะได้เห็นกสิดิตแข่งแน่นอน
เราไป โอเคแล้วครับ
โอเค
ตอนนี้โอเคแล้วครับเราไปอีกลำหนึ่งครับตามมาครับ
เย้ ไป
ตอนนี้
ที่เดิมที่เดิมวันแรกครับ
ไปไหนไม่ได้ครับรอประชุมครับ เราจะดูเทคโนโลยีของประเทศโปแลนด์ต่างจังหวัด
ไหน
รู้สึกว่ามันจะเก่ากว่าประเทศไทยอีก นี่ต้องจ่ายตังค์ครับ โอเค
เรากลับ
โอเค thank you
บ้านไม่ได้ด้วยออกไปแลกไม่ได้ด้วย
sorry
เดี๋ยวเรากินร้านกาแฟร้านอะไรอาหารต่อจากนี้ต้องเอาเหรียญมาใช้
อ้าว
ตกใจเลยนึกว่าทำอะไรผิดวะเนี่ย
อ้าวกินอะไรต่อครับไอติมไหมวันนี้
อ่ะไปไอติม
ไอติมอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอเปลี่ยนเป็นน้ำปั่นอะไรไหม
น้ำปั่นร้านนู้นเหรอตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปซื้อของต่อไป
อ่ะไป
let's go คือคนขายที่นี่นะฮะ น่ารัก 100% ทุกร้านนะฮะ
ใช่ ยังไม่เคยเจอไม่น่ารัก
เขาคัดคนหรือเปล่าครับ
แน่ๆ
คนแปลกๆนะฮะ หรือเราไม่เคยเห็นก็เลย มองว่าดีไปหมด
ต้องมีบ้านที่นี่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยนี่ มันแบบว่าทางไหนก็ดีนะฮะ
อ่ะงั้นก็ไปเคลียร์อาหารเช้า
อาหารเอาของกินก่อนตอนกินตอนเช้าครับ พรุ่งนี้จะมีเวลาน้อยมาก เพราะว่าต้องถึงสนามประมาณ 7:30 8:30 8 โมงต้องลองเรือนะครับแล้วก็ พอลองกันเสร็จเติมมัน 9:30ก็เริ่มแข่งแล้วรุ่นแรก Endurance นั้นพรุ่งนี้ต้องตื่นประมาณสัก6 โมง ทำอะไรให้เสร็จก่อน7 โมงนะฮะเพราะว่าเดินทางไปสนามเผื่อเวลานิดนึง ไอติมแบบจุกๆของโปรดน้องย่อนและน้องแยม
โคตรไอติม แม่งกระโดดเข้าไปในตู้เนี้ยรับรองเลย
ไอติมแบบจุกๆ สิ่งที่ทำให้ประเทศนี้น่าอยู่อันดับหนึ่งเลยก็คือ รองจาก ผู้สาวแล้วก็คือเบียร์มันถูกกว่าน้ำเปล่านะฮะ
เนี่ยถ่ายราคาเบียร์ให้เขาเห็นเนี่ย
อันนี้ราคาเบียร์อันนี้เบียร์
ใช่แพงสุดก็80 บาท
ขวดเอาขวดแบบดีๆเลย30 บาทฮะ
นี่แหละ ราคาน่าร้องไห้
ขวดแบบ30 บาทนะฮะเบียร์ กระป๋องบ้านเรายังแพงกว่าเลย ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโค้ชต้นรีวิวหน่อยฮะมีอะไรบ้างฮะ
มีอาหารเช้าครับ มีพวกขนมปัง local มีนมอะไรก็ไม่รู้
นมอะไรก็ไม่รู้